สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เข้ม Channel ครับ เห็นไหมครับ ปลาครับ หัวปลาหัวปลาแซลมอนนี่ วันนี้บ่าวเข้มนะครับมาสีผ้าพีข้างนอกมา มาเฮ็ดเมนู ต้มยำนะต้มยำหัวปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนี่เป็นปลาประจำถิ่นของต่างประเทศพุ่นละแต่ว่า บ่าวเข้มไปหาซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าแล้วครับเนาะเพิ่นเพิ่นมีขายปลาอันนี้ก็มีเพิ่นว่า มันสิมีโอเมก้าสาม <laughs> มันดีกินแล้วมันดีฉลาด <laughs> เอาก็เลยเอามาต้มเอามาต้มกินซื่อๆนี่แหละครับเพราะว่า อ่าที่เป็นพวกหัวปลาเนาะมันก็สิมีเนื้อมันก็ยังพอมีเนื้อติดอยู่นำบริเวณนี่ครับบริเวณนี้เลย มีเนื้อติดอยู่แล้วก็หัวหัวปลาแซลมอนนี่มันสิบ่แข็งครับมันสิอ่อนมันคล้ายๆเป็นกระดูกอะสามารถยำได้เนาะยำได้แบบกรุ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 บเลยล่ะนะ นี่ครับวัตถุดิบหลักก็คือหัวปลาแซลมอน นี่แล้วก็เอา หอมแดง เอ้ยหอมหัวใหญ่ <laughs> เอาเป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็ ขึ้นช่ายขึ้นช่ายหรือว่าตั้งโอนี่ครับขึ้นช่ายหรือว่าตั้งโอแล้วก็นี่แหละครับพวก ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าเห็นล่ะ นี่ตะไคร้นี่อันนี้ใบมะกรูด ใบมะกรูดใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ข่านี่แหละข่าทางไหนวุ ขายในนี้แหละ แล้วก็ พริกพริกแดงนะครับเนาะแล้วมะเขือเทศอ่ะเพื่อให้มันนัวให้มันนัวเอ้าลืมลืม <coughs> แล้วก็มะขามเปียกน้ำเนี่ยมันมันมันค่อยสมครับ เอาเข้ามาหั่นเตรียมวัตถุดิบไปก่อนตอนนี้ก็ได้ สามารถผ่าลงไปได้เลยครับหัวมันถือว่าแข็งมันได้ดอกเนี่ย เอา ได้ล่ะ นี่ครับ สามารถผ่าได้อย่างง่ายๆได้แหละปลาแซลมอนนี่โอ้ โอ้เอาปาดลงไป โอ้แต่ ขนาดใช้มีดบางธรรมดาครับนี่มีดบางๆธรรมดาก็ยังสามารถผ่าหัวเพิ่นได้เลยเนี่ย ที่ว่า <coughs> หัวเพิ่นนี่มีกระดูกอ่อนๆครับมันมันเป็นคือยังหัวปลาบ้านเฮาที่ว่ามันจะเป็นหัวแข็งๆเนาะนี่มันก็ถือว่าปลาเพิ่นยังเป็นนี่อยู่นี่ เนาะ ก็สิเป็นปลาพวกปลาแช่ฟิตมานะครับ ปลาแช่ฟิตมาแต่ต่างประเทศแต่ประเทศนอกเพิ่นพุ่นล่ะเฮาก็เอามาเฮ็ดกินโลด <laughs> แต่ว่าก่อนสิเฮ็ดกินก็ต้องไปล้างก่อนนี่ครับเอาละลายน้ำแข็งแล้วก็มาล้างก่อนนี่เฮาก็มาสับมักต้นน้อยก็เฮ็ด เอามักชิ้นน้อยก็เฮ็ดตอนน้อยมักอันใหญ่ก็เฮ็ดตอนใหญ่เนาะเอา อันนี้เฮาเฮ็ด เฮ็ดไปต้มครับเฮ็ดไปต้มเฮาบ่ต้องนั่นหลายก็ได้ สับสับสับพอให้มันเป็น ชิ้นไปเลยเนี่ยเนี่ยมันหั่นได้ครับ เอา นั่นล่ะ นี่เอาหั่นได้ พุ่นน่ะโอ้ยกรุบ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  ถือว่า <coughs> เฮ็ดง่ายเอานี่หั่นไปเตรียมไปต้มอย่างเดียว ต้มมันเป็นหัวเลย <coughs> หัวหนึ่งในหม้อหนึ่งพอดีครับ หัวหนึ่งในหม้อหนึ่งนี่แหละก็สิกินพออิ่มนี่แหละหม้อหนึ่งก็เลย <laughs> มันก็ยังมีเนื้ออยู่นี่ครับมันมันสิเป็นเนื้อที่ติดนำเนาะพวกอ่าอยู่ตรงใต้ท้องเพิ่นก็สิเป็นจุดที่ค่อนข้างจะมันแซ่บ <laughs> นี่แหละครับเป็นจุดที่มักเลยล่ะ เดี๋ยวหั่นไปต้มกัน เอา ต้มมันหมดหรือยังล่ะ หัวหัวเดียวหนึ่งเนี่ย เอาใส่หมดโลด เอาใส่ไป นี่ครับ เอาให้มันหมด จะได้มีโอเมก้าสามมีวิตามินมีโปรตีนและวิตามินเลยนะว่า มักน้อยก็หั่นตอนน้อยมักใหญ่ก็หั่นตอนใหญ่ ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มัก แต่มันก็สิ แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับตอนปรุงคือเก่าล่ะครับ <laughs> เอาแต่ว่าอันนี้มันก็มีความแซ่บความมันความนัวของมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วครับ อ่ะนี่คือเป็นการแนะนำวัตถุดิบหลักๆกันนะครับเนาะเสร็จแล้วบัดนี้เราก็มาไปอยู่ ไปอยู่หน้าเตาไปเฮ็ด ไปเฮ็ดกินอืมนะมามึงครับ นะบัดนี้เรามาฮอดเตาหม้องที่สิเฮ็ดแล้วเฮ็ดจั่งใดเราติดเตาก่อนแล้วที่แรกนี่เอา นี่ฮะ ติดเตาก่อนเลย โอ้โหแห้งแต่แห้งแต่ เอาผ่อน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  นี่ครับติดเตาแล้วก็เอาน้ำมาใส่ครับ เพื่อเราสิได้ต้ม เนาะนี่ โอ้นี่หม้อคลาสสิก <laughs> ซ่อมแล้วซ่อมอีกหม้อก็เลย ติดเตาเราต้องให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับเนาะให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วเราจั่งค่อยเอาเครื่องลง รอไปก่อนรอให้น้ำมันเดือด เราพอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาพวก ข่าตะไคร้นะครับเนาะเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อนเลยต้มเพื่อให้มันมีความหอม ได้ล่ะเอาน้ำมาใส่ นี่ครับมาแล้ว เอาข่าตะไคร้มาใส่เลย นะนี่พอน้ำเขาเริ่มเดือดแล้วนะครับเนาะ ไหนล่ะเดือดไปน้ำก็ได้ เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยับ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 มุมกล่องมาฟังนี่ก็จะได้เห็นนำกัน นี่นะเปลี่ยนมุมกล้องไหม เอานี่ครับ ต้มมาให้น้ำมันเดือดก่อนนะเอาเริ่มมัน เดือดบ๊บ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 เอาข่าตะไคร้ลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปมันค่อยสิได้หอม ค่อยหยิบ อ่ะ ลงไปกัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเฮาซอยนะครับเนาะ ใส่ลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มให้มันหอมไว้ก่อนเลย นะบักพริกก็ลงไปนำกันโลด เป็นอยู่กับสูตรครับผู้ใดมักแนวใดก็ใส่แนวนั้นล่ะ มักอันใดน้อยก็ใส่น้อยมักอันใดหลายก็ใส่หลายคือว่าคันบ่มัก บ่มักเลยก็บ่ต้องใส่ครับ เอาลองเอามือต้มไว้ให้มัน เดือดๆเกินจั่งค่อยเอาปลาลงเด้เพราะว่าคันน้ำบ่เดือดเราเอาปลาลงก่อน เดี๋ยวมันสิคาวครับ เราก็เลยต้องต้มให้มันเดือดแหน่จักหน่อย เอาเนี่ย พู้นน่ะโอ้ เดี๋ยวปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งนี่น้ำเริ่มเดือดขึ้นมาแล้ว ใส่บักเขือเทศลงไปพร้อมกันโลดมันค่อยสิ ต้มให้มัน ให้มันมีความกลมกล่อมให้มันมีความอูมามิครับบักเขือเทศนี่ใส่บักเขือเทศนี่เราบ่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้เพราะว่าบักเขือเทศมันมีความหวาน มันสิมีความหวานความนัวอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วครับ มันเฮ็ดให้รสชาติกลมกล่อมรสชาติอูมามิ โอ้ยปรุงมาแล้วทีเดียวโลดเพียงล่ะ เอ้าปรุงแล้วทีเดียวโลดจั่งค่อยเอาปลามาลงเอานี่ ใส่บักขามลงไปแล้วมันก็สิเพิ่มรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวหรือว่ารสส้มนะครับ ใส่น้อยส้มน้อยใส่หลายส้มหลายบักขามก็ได้ อ่า ใส่บัก ใส่บักขาม ไหนล่ะหาเกลือเกลือ เกลือเกลือ มันต้องใส่เกลือนำเราบ่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสครับเพราะว่ามันสิมี ความแซ่บความนัวอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วอ่าใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งหยิบมืออ๋อ อืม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 ใส่เกลือเด้บ่ใส่ผงชูรส นี่ครับใส่เกลือ เกลือเสร็จแล้วก็ <coughs> อืม ใส่ไปอีกใส่ไปอีกมันจั่งค่อยสิแซ่บ พี่น้องผู้ใดมักนัวก็ใส่รสดีเด้อแต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่เด้อ ใส่เกลือใส่ผงนัวนำแหน่ก็ได้ขึ้นอยู่กับสูตรที่มักที่ชอบ ใส่ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายนัวหลาย อืม เดี๋ยวครับรอมันเดือดจักแป๊บหนึ่งกันเราจั่งค่อยเอาปลามาลงเนาะ เอาเนี่ย นี่ครับใส่ต้มไปให้มันน้ำมันเดือดแหน่จักหน่อย พู้นน่ะไอขึ้นมาแล้วแหมมันเดือดบุบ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  อ๋อมันต้องเดือดคักๆให้ ให้น้ำฟดมาเลย บ่ต่ำกว่าร้อยองศาละเนี่ย เพราะว่าน้ำน้ำมันเดือดที่ร้อยองศา <laughs> เอาพู้นน่ะ นี่ครับไอความร้อนขึ้นมาแล้วโอ้ เอาบัดนี้เฮ็ดจั่งใดต่อ มันเดือดแล้วแล้วเราก็ใส่ปลาตั่วเนาะเราเพราะว่าเราสิต้มปลาแหมเนาะ เดือดส่ำนี้ก็พอละ ว้าเอาใส่มันไว้หมดเลย ให้มันเดือด จริงๆก็อยากให้มันเดือดคักกว่านี้แหละเอ้า เร่งไฟซะหั้น มันจั่งค่อยสิบ่คาว นี่ ปรุงเสร็จแล้วติ <laughs> เอาว่าว่าหั้นใส่แต่ ใส่เกลือเนาะคันมักคันมักนัวก็ใส่ผงนัวนำแหน่หรือว่าพี่น้องผู้ใดอยากใส่ผงอูมามิใส่รสดีฟ้าไทยอิหยังก็แล้วแต่ มักหลาย ก็ใส่อยากให้มันแซ่บหลายก็ใส่หลายแต่ว่าอันนี้บ่าวเข้มก็บ่ได้ใส่ดอก แต่ว่าก็หยิบไปแหน่นิดหน่อย <laughs> การการต้มนี่เราบ่จำเป็นต้องไปใส่น้ำปลาครับเพราะว่า มันสิบ่แซ่บเราคันต้องการความเค็มให้ใส่เป็นเกลือ ให้ใส่เป็นเกลือจะดีกว่านะครับเนาะ มันจะแซ่บกว่ากัน เดี๋ยวปล่อยให้มันต้มให้มันเดือดอีกจักหน่อยก่อนเราก็สิเอา หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ลงไปแล้วก็บัดสุดท้ายก่อนเราสิปรุง ก่อนเราสิปรุงหรือว่าก่อนเราสิยกลงเราเราก็สิเอาพวกขึ้นฉ่ายเอาขึ้นฉ่ายเอาต้นหอมใส่ครับต้นหอมที่หั่นนะครับเนาะต้นหอมที่หั่นไว้ คันเราเอาลงเลยถามว่าเอาลงเลยได้บ่ก็สามารถเอาลงเลยได้คือกันแต่ว่า มันก็สิ สีมันสิบ่งาม ที่เราเอาลงสุดท้ายเพื่อว่าให้มันยังมีความสดมีความสีเขียวอยู่แหน่จักหน่อยเพื่อให้มันเพิ่มสีสันนะครับมันก็สิมีความหอมอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว แต่ว่านี่แหละ มันก็ลงไปอยู่นำกันคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเอา ยองๆอันอันนี้จักหน่อยก่อนเดี๋ยวมันสิบ่นัวมันสิบ่กลมกล่อมมันสิบ่เป็นรสอูมามิจักหน่อย ก็คือการต้มเนาะครับเนาะพี่น้องมักสูตรจั่งใดก็เฮ็ดได้ครับสามารถประยุกต์สามารถ apply ได้คือกัน มักอันใด มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลาย เพราะว่าการต้ม การต้มยำวัตถุดิบของแต่ละท่านอาจจะบ่มี อาจจะมี มากน้อยแตกต่างกันไปครับแต่อันนี้บ่าวเข้มหาได้ส่ำนี้ก็เลยใส่ส่ำนี้จริงๆก็อยากจะใส่หลายคักกว่านี้อยู่ล่ะแต่ว่ามันหาได้ส่ำนี้ล่ะก็เลยใส่ส่ำที่มีนะครับเนาะ อ่า นี่ก็ตักอันพวกฟองมันออกนำแหน่ ฟองนี่มันสิมันสิคาว เอา ตักฟองช้อนฟองออกนิดหน่อย เอาเนี่ยโอ้บักพริกบักพริกจงไว้จงไว้เดี๋ยวมันสิบ่งาม <coughs> นี่ครับเอาต้มเดือดๆเลยพุ่นน่ะ บ่ธรรมดาเนี่ย ใส่ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว มันก็สิมีความส้มจากบักขามครับแล้วก็มีความนัว ความนัวจากปลา มีความนัวจากปลาแล้วก็มีความกลมกล่อมมีรสอูมามิจาก มะเขือเทศ แล้วก็มีความเค็มจากเกลือหรือว่าพี่น้องอยากจะใส่น้ำปลาก็ใส่ได้ขึ้นอยู่กับที่มัก เนาะเอานี่เด้อเราต้องช้อนช้อนฟองออกแหน่จักหน่อย ฟองมันหลายโพด มันสิบ่แซ่บ มันก็สิ มีกลิ่นของปลาติดมาหลาย จักแม่นบ่แม่นดอกเพิ่นพาเว้าไปซื่อๆ <laughs> เอานี่ครับ แล้วก็สิมีความหวาน มีความหวานจากต้นหอมเนาะใส่ลงไป หอมหัวใหญ่ ใส่หลายๆก็สิหวานคือกันครับใส่หลายก็สิหวานหลาย จากนั้นก็ปล่อยไว้ให้มันเดือดแหน่จักหน่อย เราก็จั่งค่อยมาชิม เราก็สิใส่ไปตั้งแต่เกลืออย่างเดียว คันปลามันนัวอยู่แล้วเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บครับ เกลือนี่ใส่ประมาณฮ้วยบ่แม่นสิ ช้อนน้อยหนึ่งพู้นติ <laughs> เอาเอาใส่ไปประมาณช้อนน้อยหนึ่ง เดี๋ยวลองชิมมันก่อนถ้ามันถ้ามันจางเราก็จั่งค่อยปรุงเพิ่ม อันนี้รอให้ปลามันสุกก่อนนะครับเนาะก็แต่ว่า นี่ล่ะ รอให้มันสุกก่อนแต่ว่าก็อย่าไปคนดูเด้อ <coughs> อันนี้บ่าวเข้มเฮ็ดให้มึงซื่อๆกันคนดูปลามันสิแตก เนื้อปลามันสิแตกเนื้อปลามันยุ่ยเนาะ เนาะตักออกมาแหน่จักหน่อย นี่ครับ โอ้พุ่นน่ะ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 เดือดบบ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 โอ้ยแม่นฟดคักแท้ พุ่นน่ะฟดอย่างคักเลยบัดนี้ โอ้คือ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 ตัวล่ะ ไสล่ะสีเขียวๆสีแดง สีแดงสีขาวสีเขียวมีครบทุกสีคักก็สายรุ้ง หึ ใส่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  ขยี้ขยี้ขยี้บักเขือเทศขยี้บักเขือเคียให้มันนัวให้มันกลมกล่อมให้มันมีรสอูมามิแหน่จักหน่อยเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ ผงชูรส บ่ได้ใส่ผงชูรสแต่ก็ใส่ผงนัว <laughs> เอาพี่น้องนั่งเฝ้าไว้นั่งเฝ้าไว้เด้อ เดี๋ยวหาแนวมาชิมกันบัดนี้ โอ้ย หวานแล้ว หวานแล้วก็ส้มอยู่ว่าหั้นนี่ มันก็บักขามก็ค่อนข้างจะหลายอยู่ ส้มแล้ว เอาชิมอีกจักรอบก่อนเพื่อความ แน่ใจมั่นใจ โอ้ แซ่บ เอา แซ่บอยู่แต่ก็ปรุงเพิ่ม เอา เอาน้ำปลาใส่แหน่จักหน่อยซะ <laughs> น้ำปลาใส่แหน่นิดหนึ่งครับ ปึ๊บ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  ส้มได้แล้ว รสเปรี้ยวได้แล้ว คือว่าเกี่ยวกับต้มยำเนาะ ยำมันก็ต้องมีรสเปรี้ยว รสส้ม มันจั่งค่อยสิแม่นต้มยำ พี่น้องผู้ใดมัก มักอันใดก็คือ เอาให้มันเด่นเด่นขึ้นมาจักรสหนึ่งครับ เอาบัดนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็สิ สิปรุงตั่ว สิปรุงสิยกลง อ่า สิปรุงสิยกลงแล้วเราก็ต้องใส่ผักสีเขียวเพื่อให้มันสวยงาม นี่ อ่า ใส่ลงไป อ๋อ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟพร้อมรับประทาน เรียบร้อย อันนี้เรา เราเฮ็ดแบบง่ายๆครับ เราบ่ต้องปรุงหยังหลายเดะ ปรุง เพราะว่ามันสิมีความแซ่บความนัวอยู่ในรสชาติในวัตถุดิบของมันอยู่แล้ว เพราะว่าวัตถุดิบแต่ละตัวเนาะเพิ่นก็สิมีรสชาติเฉพาะเพื่อเอามาชู เอามาชูโรง ชู อ่า ความแซ่บความนัวของเพิ่นนี่ล่ะ นี่ครับก็คือเสร็จแล้วเนาะ เอาปิดไฟ เดี๋ยวตักต่อไปนี้ โอเคครับ เดี๋ยวให้บ่าวเข้มตักแหน่ ตักก่อน จักหน่อย เดี๋ยวจั่งค่อยไปเบิ่งนะครับเนาะ นี่ อ่ะ ปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วว่าหั้นนี่ย่างไปเอาถ้วยมา <laughs> เอา เอามาตักไปกินนำกันนะครับ ไปซดร้อนนำกันนี่ พู้นปลาแซลมอน หัวปลาแซลมอน ปลาแซลมอน โอ้ย สีแหม อย่างงามเลยพู้นน่ะ เอา มาเบิ่งใส่ล่ะ เอามา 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 หอมๆ เตรียมแนวมาซดนำกันครับ สำหรับพี่น้องที่มี ที่บ่ได้กินข้าวก็ต้องไปเตรียมมาเด้อ มากินข้าวนำกันแซ่บๆไปพร้อมๆกันครับพู้น โอ้ มามามาพู้นน่ะ อันนี้ เออ บ่ได้ลืมไป อันนี้มันเป็นการต้มแบบต้มน้ำใส ผู้ลางคนอาจสิต้มแบบใส่พริกเผาก็สามารถต้มได้คือกันครับ ต้มได้ใส่ประยุกต์ได้คือกันเนาะ ใส่พริกเผาแหน่เพื่อให้มันมีรสชาติ ให้มันมีสีสันก็สิเป็นต้มยำใส่พริกเผาใส่นมสิเป็นต้มยำน้ำข้นเนาะ แต่นี่บ่าวเข้มเฮ็ดแบบต้มน้ำใสครับ ต้มน้ำใส โอ้ งามๆเด้อ เอาไป นี่เรียบร้อย เสิร์ฟพร้อมรับประทาน